สวัสดีครับ Culture Crush ครับ เราคัดสาระวัฒนธรรมองค์กรมาเสิร์ฟให้กับท่านถึงที่ที่นี่นะครับ วันนี้จะมาแชร์สถิติที่น่าสนใจครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมองค์กร จะเรียกว่าเป็นสถิติที่ค่อนข้างช็อกเลยก็ได้สำหรับหลาย ๆ ท่านนะครับ เรามาดูครับว่าสถิติพวกนี้มีอะไรบ้างนะครับ อันแรกเลยนะครับทางมหาลัยโคลัมเบียเนี่ยเขาบอกว่า องค์กรที่มีวัฒนธรรมองค์กรที่ย่ำแย่เนี่ยนะครับ อาจจะส่งผลให้คนอยากลาออก ถึง สี่สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ในขณะที่คนลาออก ในองค์กรอื่น ๆ ที่มีวัฒนธรรมองค์กรที่ดีกว่าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง นั่นจะเห็นใช่ไหมครับว่าปัจจัยในเรื่องวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยก็ยังเป็นปัจจัยสำคัญมาก ๆ เลยที่ทำให้คนตัดสินใจที่จะอยู่หรือจะไปจากองค์กรนั้นๆทำไมเรื่องวัฒนธรรมองค์กรถึงมีผล แน่นอนครับวัฒนธรรมองค์กรมันส่งผลหลาย ๆ อย่างถูกไหมครับ มันส่งผลถึงบรรยากาศในการทำงาน การให้เกียรติกัน การรับฟังกันและกันพวกนี้ ก็ส่งผลต่อกำลังใจหรืออาจจะเป็นตัวขับเคลื่อนให้คนออกไปจากองค์กรเลยก็ได้ และการที่องค์กรเนี่ยสูญเสียคนไปบ่อย ๆ แบบนี้มันก็ มีคอสต่างๆ ตามมามากมาย สถิติถัดไปเนี่ยนะครับ McKinsey บริษัทที่ปรึกษาชั้นนำของโลกเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าองค์กรที่มีวัฒนธรรมองค์กรแบบ High Performing Culture เนี่ย จะส่งผลให้มี ผลตอบแทนไปถึงผู้ถือหุ้นผู้ลงทุนเนี่ยนะครับ สูงกว่าบริษัทที่ ไม่ได้มีการส่งเสริมเรื่อง High Performing Culture ถึง สาม เท่าด้วยกัน อันจะเห็นว่าองค์กรไหนที่มีผลงานที่ดี คนมุ่งมั่นตั้งใจทำงาน มันมาจากวัฒนธรรมองค์กรด้วยนะครับ มันมาจากแบบอย่างของผู้นำมาจากบรรยากาศมาจากคนรอบข้าง ว่าเขาทำหรือไม่ทำกัน อีกประการหนึ่งก็คือวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยมันต้องออกแบบมาบนพื้นฐานของการขับเคลื่อนธุรกิจ และอย่างที่เราพูดอยู่เสมอครับ มันจะต้องเอา business outcome เป็นตัวตั้ง แล้ววัฒนธรรมองค์กรนั้นน่ะ มาช่วยกันส่งเสริมให้บรรยากาศให้พฤติกรรมของคนเนี่ยสนับสนุนเป้าหมายขององค์กร อันต่อไปนะครับ การหลับเขาบอกว่า บริษัทในสหรัฐอเมริกาในปีปีหนึ่งเนี่ย จะต้องสูญเสีย ตัวเลขในเชิงเศรษฐกิจไปเนี่ยปีปีหนึ่งเนี่ยระหว่าง สี่ร้อยห้าสิบ ถึง ห้าร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐเลย เพียงเพราะว่า พนักงานไม่ engage กับองค์กร ไม่ได้มีความผูกพัน ไม่ได้มีความรู้สึกที่จะ อยากจะทุ่มเทให้กับการทำงาน หรือรู้สึกว่างานเป็นเรื่องที่สำคัญกว่าเรื่องอื่นๆ เห็นไหมฮะ งั้นเวลาวิธีคิดคนที่ไม่ได้ เชื่อมโยงตัวเองกับองค์กรเท่าไหร่นัก หรือไม่ได้รู้สึกผูกพันกับองค์กรเนี่ย motivation ต่างๆในการทำงานมันก็ลดน้อยถอยลงไป ตัวเลขอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่น่าตกใจพอสมควรนะฮะ สถิติที่สี่เนี่ยนะครับ Deloitte เขาบอกแบบนี้ครับ เขาบอกว่า องค์กรที่มีวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแรงเนี่ย จะมีกำไรมากกว่าองค์กรที่ไม่มีวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแรงเนี่ย ถึงสี่เท่าด้วยกัน โอ้โห อันนี้น่าตกใจนะ ผมเคยมีโอกาสได้พูดถึงใน อี พี เก่าๆแล้วนะครับว่าวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยมีผลต่อเรื่องของผลลัพธ์ในเชิงธุรกิจโดยตรง เพราะว่าคนในองค์กรเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาได้แชร์เป้าหมายได้แชร์ค่านิยมต่างๆร่วมกัน ส่งผลต่อเรื่องของ innovation ต่างๆ ส่งผลต่อเรื่องของ productivity ก็สอดคล้องกันครับ เป็นธรรมดา ที่ทำให้องค์กรที่ไม่ได้ให้ความสำคัญเรื่องนี้ จะมีผลลัพธ์ในเชิงธุรกิจ ตกต่ำกว่า โดยเฉพาะเรื่องกำไรโดยที่ท่านอาจจะไม่รู้ตัวนะครับ สถิติที่ห้านะครับ Glassdoor เนี่ยซึ่งเป็นแพลตฟอร์ม ใน สหรัฐอเมริกาแล้วก็ในหลายๆประเทศทั่วโลกที่ใช้กันเนี่ยสำหรับคนที่กำลังจะหางานครับ แพลตฟอร์มนี้เนี่ยเขาก็จะแนะนำพวกองค์กรที่เหมาะสมสำหรับท่านและท่านสามารถที่จะไปดูรีวิวต่างๆได้ เขาพบอย่างนี้ครับว่า มีถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันของคนสมัครงานนะจะดูเรื่องวัฒนธรรมองค์กรเป็นอย่างแรก และแค่นี้ไม่พอนะครับ มีถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยครับที่ พูดได้เต็มปากว่าเขาให้ความสำคัญกับเรื่องวัฒนธรรมองค์กรมากกว่าเงินเดือนที่จะได้รับด้วยซ้ำไป อันนี้เราก็เคยพูดแล้วนะครับ และความจริงนี้มันอาจจะจริงขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นท่านจะเสียเงินไปกับเรื่องอะไร เราเอาเวลาเราเอาเงินเราทรัพยากรมาสร้างวัฒนธรรมองค์กร อาจจะได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ากว่าที่การที่เราจะต้องมา ลงทุนลงแรงในการ จ่ายเงินเดือนแพงๆที่ว่าจะมาดึงดูดคนเข้ามาทำงานแต่เพียงอย่างเดียว มาดูอันที่หกกันนะครับ อันที่หกเนี่ย พี ดับเบิลยู ซี เนี่ยเขาบอกว่ามีถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ซี อี โอ ทั่วโลกที่ยอมรับว่าวัฒนธรรมองค์กรมีผลต่อเรื่องจริยธรรมของคนในองค์กร พูดง่ายว่าเขาเชื่อว่า จริยธรรม การเน้นที่จะให้คนในองค์กรทำในสิ่งที่ถูกต้องเนี่ย สามารถส่งเสริมด้วยวัฒนธรรมองค์กรได้ ก็น่าสนใจนะครับ อันที่เจ็ดเลยเนี่ยนะครับ Green School of Business เนี่ย เขาบอกว่าพนักงานที่ไม่ engage กับองค์กร จะด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มีโอกาสจะขาดงานมากกว่าองค์กรที่ พนักงานค่อนข้างจะ ผูกพัน กับองค์กรเนี่ยถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ การขาดงานมันก็นำมาซึ่ง productivity ต่างๆที่ลดน้อยถอยลง แล้วก็แน่นอนมีผลต่อ performance แน่ๆ ไม่ใช่แค่นั้นอย่างเดียวครับ เดี๋ยวคนนั้นก็ขาด เดี๋ยวคนนี้ก็ขาด มันก็มีผลต่อบรรยากาศในการทำงาน งานมันก็ไปลงอยู่กับคนที่ต้องมาทำงาน แก้ได้ก็ควรแก้นะครับ สถิติที่เก้าเนี่ยนะครับ ก็พูดถึงเรื่องของสุขภาพจิตของพนักงานแล้วครับ มหาลัยวอร์วิกเนี่ยเขาพบว่าองค์กรที่พนักงานมีความสุข จะ productive หรือจะให้ผลผลิตสร้างงานต่างๆ ได้มากกว่าองค์กรที่พนักงานไม่ค่อยมีความสุขได้ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ในการที่เขาบอกว่าการไม่มีความสุขของเขาเนี่ยมันเกิดมาจากวัฒนธรรมองค์กร อันนี้ก็แน่นอนครับ เวลาคนไม่แฮปปี้ แรงจูงใจต่างๆ บรรยากาศการทำงานต่างๆ มันก็ไม่ดี productivity ก็ต้องถอยลงไปธรรมดา work life balance หรือแม้กระทั่งเรื่องของสุขภาพกายด้วยนะครับ ต่างๆเหล่านี้เป็นผลลบมากมายต่อองค์กรครับ สถิติที่เก้าเนี่ยนะครับ เอส เอช อาร์ เอ็ม เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นองค์กรที่ให้ข้อมูลแล้วก็ทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของ เอช อาร์ เนี่ยเขาบอกว่า ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ลาออก โดยให้เหตุผลว่ามาจากวัฒนธรรมองค์กรเนี่ย ถ้าเราดิกดาวลงไปแล้วเนี่ย ล้วนหมายถึงการลาออกจากผู้จัดการตัวเองครับ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ลาออกจากองค์กร เขาลาออกจากผู้จัดการของเขา การให้ทักษะ การให้ skill set tool set ต่างๆ ให้กับผู้จัดการในการที่จะร่วมกันสร้างวัฒนธรรมองค์กรเองก็ตาม หรือในเรื่องของการที่จะ lead ทีมได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นเรื่องเงินทองทองนะครับ Forbes เนี่ยนะครับ เขาบอกว่าองค์กรที่มี High Performing Culture เนี่ย จะมีโอกาสที่จะมีการเติบโตในเรื่องของรายได้เนี่ย มากกว่าองค์กรที่ไม่ได้มีวัฒนธรรมองค์กรที่ส่งเสริมเรื่อง performance ที่ชัดเจนถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน เพราะฉะนั้นแน่นอนครับ เราพูดอยู่เสมอว่าวัฒนธรรมองค์กรมันไม่ใช่เป็นแค่ feel good factor หรือเป็นเรื่องที่มีก็ดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่มันเป็นเหมือน engine ที่สำคัญขององค์กรในการขับเคลื่อนธุรกิจเลยด้วยซ้ำไป มีผลต่อรายได้ มีผลต่อกำไรโดยตรงครับ เราพูดถึงเรื่องนี้หลายๆครั้งแล้วนะฮะ และนั่นก็คือสิบสถิติที่น่าสนใจ ก็หวังว่ามันจะทำให้ท่านได้มองเห็นว่าวัฒนธรรมองค์กรมันช่วยองค์กรเราได้ขนาดไหน ถ้าเราจะต้องใส่เวลาใส่ทรัพยากรไปกับเรื่องอะไรในองค์กรเนี่ย อย่าลืมครับว่าวัฒนธรรมองค์กรก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ท่านควรจะให้ความสำคัญและให้เวลากับมัน เอาจริงเอาจังกับมันครับ ฝากไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ